พูดไม่ได้ ขายไม่เป็น อยากทำธุรกิจออนไลน์ทำได้หรือเปล่า อ๋อ ได้สิครับ เพียงคุณสมัครเป็นสมาชิก4ไล้ฟ์ขายอาหารเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันที่กำลังเป็นที่นิยมซื้อกินซื้อใช้กันอยู่ในขณะนี้ คุณจะได้รับเว็บไซต์วิทยุออนไลน์ที่จะพูดจะขายพร้อมส่งสินค้าถึงมือลูกค้าแทนคุณ4ไล้ฟ์วิทยุออนไลน์เป็นออนไลน์ Work from Home 100% รีบๆมารับโอกาสกันหน่อยนะครับ เพราะนี่คือโอกาสดีๆ แถมเป็นของฟรีอีกด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับเราก็ยังพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะการทำงานของ NK Cell บทบาทการทำงานของ NK Cell ในการที่จะปกป้องเราจากการติดเชื้อ โดยเฉพาะเชื้อไวรัสโควิด -19 ในทุกวันนี้นะครับผมเชื่อว่าคนส่วนมากไม่มีความมั่นใจในระบบภูมิคุ้มกันของตัวเองแน่นอนนะครับจะเห็นได้จากข่าวที่ออกมา มีทั้งประชาชน หรือว่ามีทั้งหมอพยาบาล รวมไปถึงอาสาสมัครต่างๆ ที่ผ่านการฉีดวัคซีนมาแล้ว ก็ยังมีโอกาสติดไวรัสโควิด -19 และเสียชีวิตกันหลายคน แต่คุณผู้ฟังครับถึงยังไงคนเราก็ยังมีความหวังอยู่กับวัคซีนเช่นเดิม เพราะอะไรก็เพราะว่ามันไม่มีทางเลือกอย่างอื่นแล้วนั่นเองนะครับเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ทำหน้าที่ในการปกป้องร่างกายของเราถือว่าเป็นด่านแรกเลยก็ว่าได้นั่นก็คือ Natural Killer Cell หรือว่า NK Cell เพราะเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ไม่จำเพาะนั่นเอง มันสามารถที่จะกำจัดแล้วก็ทำลายศัตรูของร่างกายทุกชนิดเลย แบบไม่ต้องรอการกระตุ้นจากเซลล์ภูมิคุ้มกันใดๆเลย ดังนั้นความสำคัญของ NK Cell จึงถือได้ว่าสำคัญ เราทุกคนจึงอยากจะมีระดับ NK Cell ที่สูง และก็เพียงพอต่อการป้องกันร่างกายของเราไม่ให้ติดเชื้อนั่นเอง เรามารู้จักปัจจัยที่ทำให้ร่างกายของคนเรานั้นมีระดับ NK Cell ที่ต่ำลงนะครับ ปัจจัยที่ทำให้ความสามารถของ NK Cell อ่อนแอลงก็ได้แก่ปัจจัยต่อไปนี้นะครับ เราก็สรุปกันสั้นๆ เพื่อเข้าใจง่ายกันเลยนะครับ 1. ระวังการขาดการพักผ่อนหรือนอนไม่เพียงพอ 2. ระวังการขาดการออกกำลังกาย 3. ระวังการรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลหรือไขมันสูง และไม่ชอบทานผักผลไม้ทำให้ร่างกายขาดวิตามินแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการทำงานของ NK Cell 4. ระวังการสะสมความเครียด ซึ่งจะทำให้ฮอร์โมนความเครียดไปกดภูมิคุ้มกันให้อ่อนแอลงนั่นเอง 5. ระวังการมีภาวะโภชนาการที่ไม่ดี เช่น กินมากเกินไปจนน้ำหนักเกินมาตรฐาน หรือกินไม่พอจนทำให้ผอมแห้งแรงน้อยกว่ามาตรฐานที่จะเป็นนะครับ 6. ให้ระวังผู้ที่ได้รับยาบางประเภทจากการรักษาโรค เช่น การรักษาโรคด้วยเคมีบำบัด การฉายแสงรังสีรักษา หรือการใช้ยากดภูมิคุ้มกันในการรักษาโรคนั่นเอง 7. ระวังคนที่มีอายุมาก คนที่มีอายุมากร่างกายจะผลิต NK Cell ได้น้อยลง ทำให้ผู้สูงอายุมักจะมีการติดเชื้อในกระแสเลือดเป็นอย่างมากนะครับ คุณผู้ฟังครับ นี่คือปัจจัยที่ทำให้คนบางคนมีระดับ NK Cell ที่ต่ำและทำงานไม่ดี การที่จะทำให้ภูมิคุ้มกัน NK Cell สูงขึ้น ก็เพียงให้ระวังและหลีกเลี่ยงตามปัจจัยที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนั่นแหละครับ สินค้าดีมีคุณภาพ 4Life Transfer Factor Plus ขวดสีน้ำเงิน 4Life Transfer Factor Plus สามารถกระตุ้น NK Cell ได้ 437% Memory Cell 36% ไซโตไคน์ 36% แอนติบอดี IgA 73% และมาโครฟาจ 22% จดสิทธิบัตรความเป็นเจ้าของเฉพาะบริษัท 4Life Research เท่านั้น 4Life Transfer Factor Plus ใช้เพื่อการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ให้ภูมิคุ้มกันทำงานอย่างรวดเร็ว เพิ่มเซลล์การจดจำให้กับเซลล์ภูมิคุ้มกันของคุณ เร่งการสร้างแอนติบอดีให้กับร่างกาย คล้ายกับการทำงานของวัคซีน แต่มีข้อมูลเชื้อโรคที่หลากหลายกว่าวัคซีนทั่วไป ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานสากล GMP ทุกขั้นตอนการผลิตถูกตรวจสอบอย่างละเอียดจากนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัย ปลอดภัย ไม่มีอันตราย ไม่มีผลข้างเคียง ได้รับรางวัลอาหารเสริมภูมิคุ้มกันดีเด่นในปี 2019 จากอเมริกา อีกทั้งมีการบันทึกไว้ในหนังสือบรรณานุกรมยาและอาหารเสริม PDR เป็นผลิตภัณฑ์ที่มียอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลก และมียอดขายสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในยุคของไวรัสโควิด -19 ระบาดที่ทุกคนต้องการที่จะมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงสำหรับท่านที่รักสุขภาพรับประทานวันละ 2 แคปซูล เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ให้เตรียมพร้อมสู้กับไวรัสอยู่เสมอ 1 ขวดมี 90 แคปซูล ทานได้ 1 เดือนครึ่ง ผลิตจากประเทศสหรัฐอเมริกา มั่นใจในคุณภาพการสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน เมื่อคุณใช้ 4Life Transfer Factor Plus ขวดสีน้ำเงิน อย่ารอช้าโทรหาเราสิครับ 084 125 0585 092 464 4636